แกงผักกาดใส่ไก่นั่งล้อมวงกินกันหลายคนอร่อยมากๆเลยค่ะ ฤดูหนาวของทุกปีเนี่ยกุ้งก็จะตื่นตาตื่นใจกับผักกาดต้นใหญ่ๆแบบนี้จ้า แต่ว่าสวนของตัวเองเนี่ยปลูกต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ต้องไปเลาะหาเก็บเอาตามสวนพี่ป้าน้าอาเอาเลยค่ะ อย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะ ก็ได้ผักกาดต้นใหญ่ๆ2กอ2ต้นมาแบบนี้ เอาไปฝากบ้านแม่1กอ แล้วก็เก็บไว้บ้านตัวเอง1กอ กุ้งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรนะ รู้แต่ว่ามันต้นใหญ่มากทุกคน หลายคนหลายท่านถามหาเมล็ดพันธุ์กัน ช่วงนี้ยังไม่มีนะคะทุกคน กุ้งก็จะรอเมล็ดพันธุ์จากสวนอาเซินเขาเหมือนกัน ได้วัตถุดิบมาเสร็จนะคะ วันนี้ก็เข้าสวนขุดบัวหิมะใช้พลังงานกันเยอะอีกแล้วจ้า ช่วยกันขุดช่วยกันคัด ใกล้มื้อเที่ยงกุ้งก็ขออาสาเป็นแม่ครัวเอง แต่ว่าจะแกงแต่ผักกาดเปล่าๆก็คงไม่อร่อยแน่ๆ กุ้งมีผักกาดส่วนคุณพ่อน่ะมีไก่ ไม่อร่อยให้มันรู้ไปค่ะทุกคนมื้อนี้ ผักเก็บมาเมื่อวานแล้วมันก็จะเหี่ยวเด็ดยากนิดนึง กุ้งก็นำผักกาดมา1ต้นนำมาเด็ดๆล้างๆ จริงๆถ้ากินกันแค่2คนนะคะ ใช้ผักกาดก้านเดียวหรือว่า2ก้านก็พอแล้ว ล้างขึ้นมาก็ตบส่วนก้านให้เขานิ่มก่อนจะได้เข้าพริกเข้าเกลือ ว่าแต่บ้านใครตบก้านผักกาดก่อนแกงเหมือนกุ้งบ้างไหมจ๊ะ ไก่ที่พ่อจับมาให้เมื่อกี้เป็นไก่ดูกดำนะ ใส่เครื่องแกงลงไปในครกแล้วก็ให้พี่อ้วนตำให้ละเอียด ตั้งหม้อใส่น้ำมัน แต่ว่าบีบออกยากนิดนึงเพราะว่าอากาศหนาวเย็น นำพริกที่ตำได้ลงไปคั่วไปผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่ตามด้วยไก่ คั่วไก่ไปมากลิ่นหอมแตะจมูกจามไปแล้วฮัดเชย และก็เทน้ำตามลงไปค่ะ รอไก่สุกสัก10นาที พี่อ้วนบอกว่าวันนี้ขอรสแซ่บนิดนึงนะ ใส่กะปิลงไปด้วยเด้อ ส่วนผักกาดที่เด็ดไว้กุ้งก็จะใส่ลงไปให้หมดเลย เต็มหม้อไปเลยจ้า ผักยุบสุกได้ที่แล้วจ้า น่าทานมากๆ
มากินข้าวกับข้าวเสร็จแล้ว 吃饭เลย เปื่อยมากทุกคน ตั้งไฟ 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 เดี๋ยวหม้อจะล้น
มาเท่าจ้าโล
来，
ที่ซอมาเหรอเมื่อวานอ่ะ
来，ลูกกินข้าว
แซ่บเด้อ
ครับ
快มา
ป้า